พรสวรรค์เหนือจินตนาการ ดาวเต้นชาวแซมบ้า เนย์มาร์ ดาซิลวาซานโตส จูเนียร์ เนย์มาร์เกิดวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ที่เมืองเซาเปาโลในประเทศบราซิล เขาได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในผู้เล่นชาวบราซิลที่ดีที่สุดตลอดกาล ปัจจุบันเขาเล่นให้กับสโมสรอัลฮิลาลและทีมชาติบราซิลในตำแหน่งกองหน้า เนย์มาร์เขาได้รับชื่อจากพ่อของเขาซึ่งเป็นอดีตนักฟุตบอลและปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของเนย์มาร์เนื่องจากพรสวรรค์เหมือนฟ้าประทานของดาวเต้นชาวแซมบ้าฉายแววเป็นซุปเปอร์สตาร์ตั้งแต่ตอนเด็ก ดาวเต้นชาวแซมบ้าเติบโตมาพร้อมกับความรักในการเล่นฟุตซอลและสตรีทฟุตบอลซึ่งเป็นที่นิยมมากในหมู่เด็กชาวอเมริกาใต้ ฟุตซอลมีอิทธิพลต่อการเติบโตของเขาเป็นอย่างมากมันทำให้เขาเรียนรู้ในการพัฒนาเทคนิคได้อย่างรวดเร็วในการคิดคำนวณและความสามารถในการเอาตัวรอดในพื้นที่จำกัด เนย์มาร์เริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุยังน้อย ด้วยฝีเท้าและทักษะอันโดดเด่นของดาวเต้นชาวแซมบ้าในไม่ช้าอัจฉริยะลูกหนังก็ถูกค้นพบโดยสโมสรซานโตส เอฟ ซี และได้เข้าร่วมกับทีมเยาวชนของซานโตสในปี สองพันสาม ก่อนที่จะได้เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่และลงประเดิมสนามเป็นครั้งแรกในเกมที่ชนะโอเอสเต้เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคมปี สองพันเก้า ในขณะที่ดาวเต้นชาวแซมบ้าอายุได้เพียง สิบเจ็ด ปี เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน ปี สองพันสิบ เนย์มาร์สร้างความฮือฮาด้วยการยิงคนเดียว ห้า ประตูในเกมที่ช่วยให้ทีมเอาชนะตือกัวรานี่ด้วยสกอร์ แปด ประตูต่อหนึ่ง ก่อนที่ซานโตสจะคว้าแชมป์เปาลิสต้าในปี สองพันสิบ หลังจากที่เอาชนะซานโตอังเดรในรอบชิงชนะเลิศและดาวเต้นชาวแซมบ้าก็คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ไปครอง เมื่อเขาซัดไปถึง สิบสี่ ประตูจากการแข่งขัน สิบเก้า นัดและตลอดการลงเล่นทุกรายการให้กับซานโตสโดยดาวเต้นชาวแซมบ้าลงเล่นไป หนึ่งร้อยสาม นัดซัดไป ห้าสิบสี่ ประตู เด็กอายุ สิบแปด ปีเป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมเขามีความปราดเปรียวและมีทักษะสามารถเอาชนะกองหลังทั้งสองข้างได้อย่างง่ายดายเขามีความสามารถในการผสมผสานอันลงตัวเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมที่เขาสามารถนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งในและรอบๆเขตโทษ นักข่าวฟุตบอลชาวอเมริกาใต้ทำข่าวเรื่องของเนย์มาร์ในปี สองพันสิบ เนย์มาร์ติดทีมบราซิลชุดอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีในศึกชิงแชมป์โลก ยู สิบเจ็ด เมื่อปี สองพันเก้า ซึ่งเขาก็โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจจนถึงขั้นที่เปเล่และโรมาริโออดีตสองตำนานแข้งแซมบ้าออกมาแนะให้ดุงก้ากุนซือทีมบราซิลชุดใหญ่หนีบเนย์มาร์ไปเล่นในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบ รอบสุดท้าย แม้จะมีเสียงเรียกร้องจากสื่อและแฟนบอลแต่สุดท้ายดุงก้าก็เลือกที่จะไม่ใส่ชื่อของเนย์มาร์ไปลุยศึกฟุตบอลโลกที่ประเทศแอฟริกาใต้เนื่องจากมองว่ายังขาดประสบการณ์ในเกมระดับชาติ เนย์มาร์เริ่มมีชื่อเสียงกับสโมสรซานโตสก่อนจะช่วยให้สโมสรคว้าแชมป์คัมเปโอนาโตเปาลิสตาสองสมัยติดต่อกัน เนย์มาร์ได้รับการเสนอชื่อเป็นนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปีของอเมริกาใต้ถึงสองครั้งในปี สองพันสิบเอ็ด และ สองพันสิบสอง ในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบ ซานโตสได้ปฏิเสธข้อเสนอ สิบสอง ล้านปอนด์ ห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท จากเวสต์แฮมแบบไม่ต้องคิดหน้าคิดหลัง แต่ต่อมาไม่นานก็มีข่าวว่าเรอัลมาดริดได้ตกลงเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับเรนาโต โรดริเกส เอเย่นของเนย์มาร์แล้วทางสโมสรซานโตสออกมายืนยันว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ขณะที่ดาวเต้นชาวแซมบ้ายืนยันว่าตนขอมีสมาธิกับการเล่นให้ต้นสังกัดเท่านั้นแต่เอเย่นของเขากลับอ้างว่าหัวหอกเนื้อหอมรายนี้ต้องการจะย้ายไปค้าแข้งในยุโรปณเวลานี้อนาคตของเนย์มาร์ยังคงคลุมเครืออยู่ก็จริงแต่ดาวเต้นชาวแซมบ้าคงจะไม่หยุดอยู่แค่ในลีกบราซิลเป็นแน่แท้รอลุ้นเพียงแค่ว่าทีมไหนจะโชคดีได้หัวหอกพรสวรรค์สูงรายนี้ไปร่วมทีมเท่านั้น ในปีเดียวกันนั้นหัวหอกร่างบางยังมีชื่อเข้าชิงบัลลังก์ดอร์พร้อมกับคว้ารางวัลฟีฟ่าปูดการ์ดอวอร์ดอีกด้วยจากนั้นเนย์มาร์ก็คงความยอดเยี่ยมเอาไว้ได้อย่างต่อเนื่องด้วยการคว้ารางวัลดังกล่าวในปีถัดมา ดาวเต้นชาวแซมบ้ายอมรับแล้วว่าตนเองจะย้ายจากซานโตสในบ้านเกิดไปค้าแข้งกับทีมเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาในสเปน หลังจากเนื้อหอมได้รับความสนใจจากหลายทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปในช่วงหลายปีที่ผ่านมา วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันสิบสาม ซานโตสออกมาประกาศว่าได้รับข้อเสนอซื้อตัวเนย์มาร์จากสองสโมสรซึ่ง สาม วันถัดมาดาวยิงทีมชาติบราซิลก็ตกลงย้ายไปร่วมทัพบาร์เซโลนาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันสิบสาม ด้วยสัญญาระยะยาว ห้า ปี โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ สาม มิถุนายน ปี สองพันสิบสาม หลังจากผ่านการตรวจร่างกายกับทางทีมแพทย์ ค่าตัวการย้ายทีมของดาวเต้นแซมบ้าอยู่ที่ราว สี่สิบแปดจุดหก ล้านปอนด์ ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท นับเป็นค่าตัวที่สูงที่สุดเป็นอันดับ เก้า ในประวัติศาสตร์การซื้อขายผู้เล่นพร้อมกับค่าฉีกสัญญา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านยูโรประมาณ เจ็ดพันหกร้อย ล้านบาท ผลงานของทีมชาติในช่วงค้าแข้งกับบาร์ซ่า แชมป์ฟีฟ่าคอนเฟเดเรชั่นคัพปี สองพันสิบสาม เนย์มาร์ได้รับเลือกให้เป็นส่วนหนึ่งของทัพแซมบ้า สำหรับการแข่งขันคอนเฟเดเรชั่นคัพ สองพันสิบสาม และดาวเต้นชาวแซมบ้าได้รับเสื้อหมายเลข สิบ เป็นครั้งแรก เขาทำประตูด้วยการยิงฟรีคิกอันทรงพลังบนกรอบเขตโทษนัดที่บราซิลเอาชนะอิตาลี สี่ ประตูต่อ สอง และได้รับรางวัล Man of the Match เป็นครั้งที่ สาม ติดต่อกัน เนย์มาร์มีส่วนกับประตูแรกของเฟร็ดและจากนั้นก็ซัดประตูที่สองให้ทัพแซมบ้าเอาชนะทัพแดนกระทิงดุอย่างทีมชาติสเปน สาม ประตูต่อศูนย์ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ไปครอง แมตช์ที่น่าจดจำและเป็นที่พูดถึงในถิ่นคัมป์นูของดาวเต้นชาวแซมบ้าก็คงจะหนีไม่พ้น การแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศบาร์เซโลนาพบกับยูเวนตุสในกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนี เนย์มาร์ทำประตูที่ สิบ ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกช่วยให้บาร์เซโลนาเอาชนะไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ ห้า มาครองพร้อมทั้งพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ได้สำเร็จและเมื่อจบฤดูกาลสามประสานอย่าง เอ็ม เอส เอ็น เมสซี่ ซัวเรส และเนย์มาร์ยิงประตูรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ประตูทำลายสถิติของเรอัลมาดริดที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ประตูของฤดูกาล สองพันสิบเอ็ดถึงสองพันสิบสอง ในการแข่งขันโอลิมปิกปี สองพันสิบหก ทัพแซมบ้าชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีซึ่งเป็นชุดที่อยู่ในเกณฑ์เล่นฟุตบอลโอลิมปิกเลือกใช้โควต้านักเตะอายุเกินโดยเป็นเนย์มาร์กัปตันจากทีมชาติชุดใหญ่นำทัพ ทัพแซมบ้าคว้าเหรียญทองฟุตบอลชายโอลิมปิกเกมครั้งแรกในประวัติศาสตร์กับศึกโอลิมปิก สองพันสิบหก หรือรีโอเกมที่ตัวเองเป็นเจ้าภาพที่นครริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลด้วยการชนะดวลจุดโทษเยอรมนีด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อ สี่ ในเกมรอบชิงชนะเลิศ ผลงานในบาร์ซ่าของดาวเต้นชาวแซมบ้า เนย์มาร์คว้าแชมป์ลาลีกา โกปาเดลเรย์และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ในฤดูกาล สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้า และได้อันดับ สาม ในการประกาศรางวัลบัลลงดอร์ปี สองพันสิบห้า และคว้าแชมป์ลาลีกาได้อีกครั้งในปี สองพันสิบหก ก่อนที่ปารีสแซงต์แชร์แมงจะฉีกสัญญาในปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยมูลค่า สองร้อยยี่สิบสอง ล้านยูโรทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์โลกฟุตบอล โดยกระบวนการย้ายทีมของเนย์มาร์เริ่มจากการทะเลาะกับทีมสตาฟโค้ชของหลุยส์เอนริเก้และมีกระแสข่าวการย้ายทีมหนักขึ้นและเกิดกระแสว่าจะทำให้ทางสโมสรปลายทางจะผิดกฎไฟแนนเชียลแฟร์เพลย์หรือกฎทางการเงินของยูฟ่าจนกระทั่งลาลิก้าต้องขอหยุดการเจรจาไว้ชั่วคราว ต่อมาทางยูฟ่าก็ออกมาอนุญาตให้ทางสโมสรปลายทางซื้อเนย์มาร์ได้และพ่อของเนย์มาร์ซึ่งเป็นตัวแทนของเขาหยุดการสนับสนุนบาร์เซโลนาเมื่อรู้ว่าลูกชายถูกคณะกรรมการบริหารของสโมสรปฏิเสธการจ่ายโบนัสต่อสัญญามูลค่า ยี่สิบหก ล้านยูโรจนกระทั่งเริ่มมีความชัดเจนขึ้นเมื่อเนย์มาร์เดินทางไปตรวจร่างกายเดินทางไปที่ปารีสทันทีและบาร์เซโลนาได้ออกแถลงการการย้ายทีมของเนย์มาร์จนกระทั่ง วันที่ สาม สิงหาคม ปี สองพันสิบเจ็ด ปารีสแซงต์แชร์แมงได้แถลงข่าวเปิดตัวเนย์มาร์ด้วยค่าตัว สองร้อยยี่สิบสอง ล้านยูโร หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านปอนด์ เป็นการทำลายสถิตินักฟุตบอลค่าตัวแพงที่สุดในโลกของป็อกบาโดยเนย์มาร์เซ็นสัญญาเป็นเวลา ห้า ปีจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง และจะสวมเสื้อหมายเลข สิบ ในแดนน้ำหอม ผลงานของดาวเต้นชาวแซมบ้าในปารีส เนย์มาร์คว้าแชมป์ลีกเอิงสามสมัย กุปเดอฟรองซ์สามสมัยและกุปอเดลาลีกสองสมัยและได้รับรางวัลผู้เล่นแห่งปีของลีกเอิงในฤดูกาลแรกของเขาและในฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด เนย์มาร์พาทีมคว้าแชมป์ได้ถึงสี่รายการรวมทั้งผ่านเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เป็นครั้งแรกในปัจจุบันเขายังครองสถิติในการเป็นผู้เล่นชาวบราซิลที่ทำประตูสูงสุดในการแข่งขันดังกล่าว ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์นำทัพโดยดาวเต้นชาวแซมบ้า เนย์มาร์พยายามอย่างหนักเพื่อช่วยเพื่อนเพื่อนลุ้นแชมป์โลกสมัยที่ หก แต่สุดท้ายกลับโดนโครเอเชียเขี่ยตกรอบ แปด ทีมสุดท้าย หลังจากจบฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ ก็มีกระแสข่าวการย้ายทีมอีกครั้งของดาวเต้นชาวแซมบ้า วันที่ สิบหก สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสาม อัลฮิลาลสโมสรเงินถุงเงินถังแห่งลีกซาอุประกาศคว้าเนย์มาร์กองหน้าทีมชาติบราซิลของปารีสแซงต์แชร์กแมงมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการ สำหรับค่าตัวการย้ายทีมครั้งนี้อยู่ที่ เก้าสิบ ล้านยูโร โดยเนย์มาร์จรดปากกาเซ็นสัญญาร่วมงานกับอัลฮิลาล สอง ปีหรือจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมรับค่าเหนื่อยรวม สามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาและตัวเลขอาจพุ่งไปถึง สี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐเมื่อรวมโบนัสและเงื่อนไขการค้าต่างๆ